ฮัลโหล โอ้โหเต็มหน้าเต็มตากินอะไรคะกระโบน
เออ เออข้าวแตน ข้าวแต
ข้าวแตน
น
หลังจากกินแหนมเนืองประสุมาแล้ว
เด็กมีปัญหา
อร่อยไหม เหม็นแหนมเนืองประสุเหม็น เหม็น
สู้ข้าวแตนไม่ได้
สู้ข้าวแตนไม่ได้ บุญกินแหนมเนืองประสุหรือเปล่า ไม่กิน บุญชอบกินอะไร
แตน
แตนข้าวอะไรลูก
แต
แตน
น
อร่อยไหมนะ แตน ขอสัมภาษณ์หน่อย
นี่คือ อะไร
กินแหนมเนืองป้าสุแล้วเป็นยังไงบ้างคะ คุณกระบูล อร่อยเด็ดขาดบาดใจไหมคะ
ไม่
<laughs> ชอบกินอะไรมากที่สุดคะ
ป่วยจ้ะ
ก๋วยจั๊บแล้วอร่อยไหมคะ <laughs> บุญกินอะไรลูกแหนมเนืองป้าสุ กินอร่อยไหม ไม่สนใจ สนใจแต่อะไร ข้าวแตน บุญกินอะไรข้าวอะไรลูก แตน
นะ ตลกเลย
<laughs> อร่อยจริงๆ
กดปุ่มแดงทีก็ตกเลยนะ
เอ๊ะ